สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องวัสดุชนิดต่างๆ EP ที่ 2 นะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์โดยนางสาวอัญชลีพัฒน์สงฆ์ค่ะ กระดาษนะคะ มีคุณสมบัติน้ำหนักเบา ฉีกขาดได้ง่าย ดูดซับน้ำได้ พับเปลี่ยนแปลงเป็นรูปต่างๆได้ ไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้า ตัวอย่างนะคะ ก็คือ 1. กระดาษทิชชู่ 2. ทำสมุดหนังสือ 3. ซองจดหมาย และสามารถทำลังหรืออื่นๆได้อีกด้วยนะคะ แก้วมีคุณสมบัติแข็งแรง แต่เปราะแล้วก็แตกได้ง่าย ไม่ดูดซับน้ำ กันน้ำได้ ทนต่อความร้อน มีความโปร่งใส ตัวอย่างนะคะ นำไปทำหลอดไฟหรือภาชนะต่างๆ พลาสติกมีคุณสมบัติน้ำหนักเบา สามารถเปลี่ยนแปลงสีสันได้ตามที่เราต้องการ ไม่ดูดซับน้ำ กันน้ำได้ดี ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า ทนต่อความร้อนที่สูงสูงมากๆไม่ได้ ตัวอย่างเช่น กะละมังหรือของเล่นต่างๆ หิน มีคุณสมบัติแข็งแรงทนทาน มีน้ำหนักมาก ไม่ยืดหยุ่น กันน้ำ ทนต่อความร้อน ไม่นำไฟฟ้า ตัวอย่างเช่น ครก โต๊ะ เก้าอี้ที่ทำด้วยหินต่างๆนะคะ มาสู่เกมของวันนี้นะคะ เราจะเล่นเกมตอบคำถามวัสดุต่างๆ โดยใช้ความเร็วในการตอบนะคะ มีการจับเวลา โต๊ะที่นักเรียนเห็นทำมาจากวัสดุอะไร 1. พลาสติก 2. หิน จับเวลา เฉลยนะคะ ตอบหินค่ะ หลอดไฟทำมาจากวัสดุอะไร 1. แก้ว 2. พลาสติก จับเวลา เฉลยนะคะ ทำมาจากแก้วค่ะ ของเล่นทำมาจากวัสดุอะไร 1. กระดาษ 2. พลาสติก จับเวลา เฉลยนะคะ ของเล่นทำมาจากพลาสติกค่ะ ซองจดหมายทำมาจากวัสดุอะไร 1. กระดาษ 2. พลาสติก จับเวลา เฉลยนะคะ ซองจดหมายทำมาจากกระดาษค่ะ ครกทำมาจากวัสดุอะไร 1. หิน 2. กระดาษ จับเวลา เฉลยนะคะครกมาทำมาจากหินค่ะ คาบนี้นะคะไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนคนที่ค้างงานที่ยังไม่ส่งคลิปวิดีโอ หรือส่ง Mind Mapping แผนผังความคิดนะคะ ให้นักเรียนส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยค่ะ